าติ
เมื่อวานนี้ที่ท่านนายกฝากท่านโฆษกธนกร วังบุญชนะออกมาบอกก็คือ รัฐบาลไม่มีนโยบายให้ถอดหน้ากากอนามัยนะ
ค่ะ
นี่ออกมาเน้นย้ำตั้งใจจะบอกให้ชัดเลยเนี่ยน้องไบรท์
นี่ค่ะคุณธนกรบอกนายกยังไม่มีนโยบายให้ถอดหน้ากากอนามัยการสวมหน้ากากยังเป็นพฤติกรรมทางสาธารณสุขที่สำคัญและจำเป็นในการป้องกันโควิด
เพราะฉะนั้นก่อนหน้าเนี่ยท่านปลัดว่ายังไงน้องไบรท์
คือท่านปลัดคุณหมอเกียรติภูมิวงศ์รจิตท่านออกมาบอกว่ากระทรวงสาธารณสุขเตรียมอนุญาตให้ถอดหน้ากากอนามัยในที่โล่งกลางเดือนมิถุนายนนี้ในพื้นที่ที่มีความพร้อมยกเว้น3กรณี608พื้นที่ปิดแล้วก็กิจกรรมที่รวมคนมากๆ
แต่
แต่ท่านนายกบอกว่ายังไม่มีนโยบายให้ถอดนะคะสรุปแล้ว
หลายจังหวัดท่านคำรณวิทย์ปทุมธานีนี่เตรียมจะถอดหน้ากากนำร่องเลยเนี่ย
ค่ะ
ติดเบรกแล้วนะ
ค่ะ
รัฐบาลยังไม่มีนโยบาย ตัวเลขวันนี้ออกมาแล้วจะเป็นการประกาศแบบนี้วันสุดท้ายน้องไบรท์
ติดเชื้อรายใหม่ระบบ RT-PCR 3,955 คนเสียชีวิตวันนี้ 21 คนค่ะ
จะเป็นการประกาศแบบนี้วันสุดท้ายพรุ่งนี้เป็นต้นไป รายงานหนึ่งผมยังไม่รู้นะฟังดูก็ยังคลุมเครือ
ค่ะ
อาจจะรายงานเป็นรายสัปดาห์ แต่ที่ชัดๆก็คือ การรายงานเฉพาะผู้ป่วยโควิดที่มีอาการเข้าโรงพยาบาลเท่านั้น
ใช่ค่ะ
คนติดเชื้อ PCR คนติดเชื้อ ATK ไม่มีอาการ ไม่รายงาน เน้นการรายงานยังไงคุณหมอจากรัฐเนี่ยบอกเนี่ยน้องไบร์ทดูหน้าจอสิ
นี่ค่ะเน้นรายงานผู้ป่วยรายวันแบบเฉลี่ย7วันผู้ป่วยที่มีอาการที่ต้องเข้าโรงพยาบาลอาการหนักใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็ผู้เสียชีวิตนะคะ
และเตรียมจะปรับแนวทางคุณหมอจักรรัตน์พิทยาวงศ์อนันต์จากกรมควบคุมโรคก็บอก เดิมเนี่ยสถานประกอบการอย่างช่อง3ตรวจ ATK ทุกสัปดาห์ ต่อไปคำแนะนำใหม่คือไม่ต้องตรวจทุกสัปดาห์
ตรวจเฉพาะคนที่มีอาการป่วยเท่านั้นค่ะ
นะฮะโรงงานต่างๆก็ไม่ต้องแล้วถูกไหม เฉพาะคนที่มีอาการป่วย
แต่มันก็จะมีข้อยกเว้นอยู่นะคะว่าที่ยังต้องตรวจทุกสัปดาห์ก็คือกลุ่มพนักงานสถานบันเทิงผู้ดูแลผู้ป่วยโควิดรวมไปถึงคนที่สัมผัสหรือทำงานกับผู้สูงอายุและเด็กค่ะ
นั่นแหละฮะท่านผู้ชมฮะ ผมปิดท้ายช่วงหน้าจะได้กลับมาว่ากันต่อเรื่องฝีดาษ